ลงทุนนิยมวันนี้นะคะ อยากชวนมาทำความรู้จักกองทุนหนึ่งค่ะ ก็คือ Wellington Global Quality Growth นะคะ ซึ่งเป็นกองทุนที่เฟิร์น DCA มาตลอด 5 ปีนะคะ และผลตอบแทนสะสมเนี่ยถือว่าไม่น้อยค่ะ 70-80% เลยค่ะ บอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะคะว่าจริงๆบลจ.ในบ้านเรานะคะฟีดกองทุน Wellington Global Quality Growth เนี่ยมาให้กับนักลงทุนไทยลงทุนถึง 5 บลจ.ด้วยกันนะคะ ก็คือ TMBAM Eastspring ธนชาต Fund Eastspring นะคะบลจ. UOB บลจ. Tisco แล้วก็บลจ.บัวหลวงนะคะ ซึ่งเฟิร์นก็เชื่อแหละค่ะว่าในความเป็นจริงแล้วคอนเซปต์ในการลงทุนแล้วก็วิธีในการเลือกหุ้นของ Wellington Global Quality Growth นั้นน่าสนใจเลยอยากนำมาแบ่งปันกันนะคะ แต่ก่อนอื่นไปดูก่อนนะคะว่าไส้ในของ Wellington Global Quality Growth นั้นมีหุ้นตัวไหนบ้างค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะคือ Top Holding นะคะหรือว่าหุ้นที่มีการถือครองมากที่สุดของกองทุน Wellington Global Quality Growth นะคะก็คือ Apple Microsoft Amazon นะคะที่มากกว่า 3% ของพอร์ตนะคะรวมถึง Alphabet แล้วก็ Facebook ที่มากกว่า 2% แต่ก็มีหุ้นเทคโนโลยีของชาติอื่นไม่ใช่แค่ทางอเมริกาเท่านั้นนะคะอย่าง Tencent แล้วก็ไต้หวัน Semiconductor เป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตามถ้าเราลองดูผลตอบแทนย้อนหลังนะคะเฟิร์นนำข้อมูลมาจาก Bloomberg นะคะซึ่งจะพบว่าผลตอบแทน 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทำผลตอบแทนได้กว่า 1 เท่าตัวค่ะแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเฟิร์นได้ผลตอบแทนแค่ประมาณ 70-80% เพราะเฟิร์นไม่ได้ซื้อณ day one แล้วเฟิร์นก็มานับผลที่ได้ใน 5 ปีถัดมาเลยนะคะแต่เฟิร์น DCA หรือเฟิร์นเนี่ยลงทุนต่อเนื่องทุกๆเดือนมาตลอด 5 ปีนะคะดังนั้นต้นทุนเฟิร์นจึงเฉลี่ยนะคะคือถูกบ้างแพงบ้างตามจังหวะที่ตลาดนั้นมีการปรับขึ้นลงนั่นเองค่ะ ส่วนคำถามที่หลายคนอยากรู้นะคะว่าเอ๊ะเขาเลือกหุ้นอย่างไรนะคะจริงๆเนี่ยถ้าไปดูข้อมูลนะคะ Wellington Global Quality Growth เนี่ยเขามีกลยุทธ์ในการเลือกหุ้น 4 ข้อด้วยกันนะคะข้อแรกก็คือเรื่องของคุณภาพนะคะหรือว่า quality ตามชื่อกองทุนเลยนะคะข้อที่ 2 ก็คือเรื่อง growth นะคะหรือว่าเรื่องของการเติบโตตามชื่อกองทุน Quality Growth เช่นเดียวกันนะคะส่วนข้อที่ 3 คืออัตราผลตอบแทนจากกระแสเงินสดนะคะหรือว่า free cash flow yield และข้อสุดท้ายคือความจริงใจต่อผู้ถือหุ้นเดี๋ยวเรามาไล่เรียงทีละข้อกันเลยค่ะอย่างแรกเลยคือเรื่องของคุณภาพหรือว่า quality นะคะโดย Wellington Global Quality Growth นะคะเขาจะไปเลือกหุ้นหรือว่าเลือกกิจการนะคะที่มีความแข็งแกร่งค่ะความแข็งแกร่งเนี่ยก็ดูได้จากหลายปัจจัยนะคะ1คือแบรนด์ต้องแข็งแกร่งด้วยนะคะ2คือลูกค้าต้องมีความจงรักภักดีกับแบรนด์ด้วยนะคะ3คือสินค้าและบริการต้องไม่ตกเทรนด์ค่ะ4นะคะก็คือเรื่องของต้นทุนต้องต่ำแล้วก็มีประสิทธิภาพ5นะคะก็คือเรื่องของสิทธิบัตรและสัมปทานก็ต้องมีเช่นเดียวกันและ6สำคัญไม่แพ้กันค่ะคือเรื่องของผู้บริหารนะคะที่ต้องมีความสามารถและมีธรรมาภิบาลนะคะเพื่อให้ปัจจัยเหล่านี้ประกอบกันแล้วก็ สามารถทำให้กิจการเดินหน้าต่อไปได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็ยั่งยืนนั่นเองค่ะ วิธีการดูหลักๆนะคะก็มีหลายมิติค่ะ เช่นอย่างแรกเลยนะคะ ควรจะมีรายรับเป็นเงินสดนะคะ อย่างที่2ก็คือควรมีเงินทุนหมุนเวียนที่สูงนะคะ อย่างที่3ก็คือสามารถขยายธุรกิจได้นะคะ โดยใช้เงินลงทุนน้อย อย่างที่4ก็คือมีแผนในการขยายธุรกิจที่ชัดเจนนะคะ และไม่ฟุ่มเฟือยด้วยค่ะ อย่างเช่นกระแสเงินสดจากการดำเนินงานต้องมากกว่าอัตรากำไรสุทธินะคะ และอย่างที่5คือ cash cycle หรือว่าวงจรเงินสดควรจะน้อยนะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้านับจากวันที่ผลิตสินค้าไปจนถึงวันที่ได้รับเงินสดกี่วันนะคะ ยิ่งน้อยยิ่งดีค่ะ ถ้าจะดูว่าน้อยมากแค่ไหนดีไม่ดียังไงก็ไปเทียบกับค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมก็ได้เช่นกันค่ะนอกจากนั้นนะคะรายจ่ายลงทุนนะคะควรจะต่ำกว่ากระแสเงินสดและสุดท้ายต้องมีกำไรต่อหุ้นที่สม่ำเสมอด้วยค่ะ เห็นหลักการแบบนี้แล้วคุณผู้ชมลองดูนะคะว่าวิธีการที่เราเลือกหุ้นเหมือนหรือต่างจากเรื่องของการเลือกโดยคุณภาพของ Wellington Global Quality Growth บ้างคะ ประเด็นที่2นะคะคือเรื่องของ growth นะคะหรือว่าการเติบโตนะคะซึ่งกองทุน Wellington Global Quality Growth นี้ให้ความสำคัญกับเรื่องกระแสเงินสดไม่ใช่กำไรนะคะปกติแล้วถ้าเราเนี่ยไปดูงบกำไรขาดทุนนะคะจะเห็นว่าบางกิจการนั้นกำไรดีทีเดียวค่ะแต่สภาพคล่องหรือว่ากระแสเงินสดต่ำนะคะซึ่งนั่นก็อาจจะสะท้อนได้นะคะว่ากิจการนั้นอาจจะไม่สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนมากนะโดยเฉพาะถ้าเราสังเกตในช่วงวิกฤตนะคะเราได้ยินคำว่า cash is king ถูกไหมคะ คือบริษัทไหนที่มีกำไรอาจจะไม่ได้แปลว่าไปต่อได้ แต่บริษัทไหนที่มีกระแสเงินสดมี cash เนี่ยแปลว่าไปต่อได้แน่นอนแม้จะขาดทุนก็ตามนะคะทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะในความเป็นจริงแล้วกระแสเงินสดเนี่ยนะคะเป็นตัวสะท้อนว่าขายของแล้วได้เงินหรือเปล่านะคะ ถ้าขายของแล้วยังไม่ได้เงินเป็น credit term 30 วัน 60 วัน 90 วันว่าไป ก็แปลว่าระหว่างนั้นเองนะคะอาจจะขาดสภาพคล่องได้ ตรงกันข้ามค่ะ ถ้ามีกระแสเงินสดขายของปุ๊บได้เงินปั๊บยิ่งเร็วยิ่งดีนะคะ เงินเหล่านั้นก็สามารถนำมาทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะมาจ่ายดอกเบี้ยนะคะสำหรับใครที่อาจจะมีต้นทุนในการกู้ยืมเงินนะคะ มาจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นก็ได้ มาจ่ายค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ หรือมาลงทุนเพื่อขยายกิจการก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นการเติบโตหรือว่า growth ที่ว่านี้ Wellington Global Quality Growth เขาให้ความสำคัญกับกระแสเงินสดเป็นหลักเลยนะคะ โดยเฉพาะกระแสเงินสดจากการดำเนินงานค่ะ ปัจจัยที่ 3 นะคะที่ Wellington Global Quality Growth ใช้ในการเลือกหุ้นก็คือ Free Cash Flow Yield นะคะหรือว่าอัตราผลตอบแทนจากกระแสเงินสดอิสระนะคะจริงๆแล้วคำนี้ก็แปลง่ายๆนะคะก็คือเขาจะดูค่ะว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ยนะคะสามารถสร้างรายได้จากยอดขายที่เป็นเงินสดเพื่อส่งตรงเข้าบัญชีธนาคารได้เลยหรือเปล่าถ้าได้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะแต่ถ้าต้องไปพึ่งพาสินทรัพย์ในงบดุลอื่นๆนะคะที่อาจจะไม่ได้เป็นอิสระมากนักหรือว่าไม่สามารถตีมูลค่าหรือคิดเป็นกระแสเงินสดได้อย่างมั่นคงนะคะก็อาจจะส่งผลเสียหายให้กับบริษัทได้เช่นอะไรเช่นถ้าต้องไปพึ่งพาแบรนด์มากจนเกินไปนะคะซึ่งแบรนด์เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้เป็น intangible asset นะคะแล้วการที่จะไปลงมูลค่าในกระแสเงินสดนั้นก็มีความผันผวนขึ้นลงไปในแต่ละช่วงเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นถ้าบริษัทไหนพึ่งพาสิ่งเหล่านี้มากจนเกินไปอาจจะไม่ดีก็ได้สิ่งที่ Wellington Global Quality Growth แนะนำเสมอจึงบอกว่าควรจะดูนะคะว่าบริษัทไหนที่มี Free Cash Flow Yield จริงๆคือเป็นอัตราผลตอบแทนที่ได้จากกระแสเงินสดจากการขายสินค้าและบริการที่ได้มาเป็นเงินสดเลยนะคะไม่ต้องไปหวังพึ่งพามิติอื่นหรือว่าเป็นงบดุลอื่นๆหรือสินทรัพย์ประเภทอื่นๆนั่นเองค่ะซึ่ง Free Cash Flow Yield เนี่ยนะคะควรจะอยู่ที่ประมาณสัก 10% ขึ้นไปยิ่งมากยิ่งดีนั่นเองค่ะเพราะนั่นหมายความว่ามีเงินสดมาใช้จ่ายในการดำเนินการได้ใช้จ่ายในการที่จะต่อยอดธุรกิจขยายการลงทุนหรือแม้แต่จ่ายผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะและปัจจัยสุดท้ายเลยนะคะก็คือมีความจริงใจกับผู้ถือหุ้นนะคะถามว่าวัดความจริงใจอย่างไรทางด้านของ Wellington Global Quality Growth นะคะเขาบอกว่าวัดได้จากการที่บริษัทนั้นจ่ายเป็นเงินปันผลหรือหุ้นปันผลคืนกลับให้ผู้ถือหุ้นอย่างสม่ำเสมอค่ะเพราะนั่นจะเป็นการลดความเสี่ยงในระยะยาวนะคะในขณะที่ผู้ถือหุ้นลงเงินลงทุนไปให้ถ้าผลประกอบการเติบโตกิจการดำเนินการได้อย่างดีก็ควรจะมีการตอบแทนผู้ถือหุ้นกลับด้วยการจ่ายเป็นเงินปันผลหรือหุ้นปันผลนั่นเองค่ะ และนั่นก็เป็น 4 กลยุทธ์นะคะที่ทาง Wellington Global Quality Growth ใช้ในการเลือกหุ้นเข้าพอร์ตลงทุนค่ะไม่ได้ชี้นำนะคะบอกให้คุณผู้ชมไปลงทุนตามไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าต้นทุนของแต่ละคนต่างกันนะคะเฟิร์นลงทุนตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วและยัง DCA ต่อเนื่องจนวันนี้คำถามก็คือเราเองในฐานะผู้ลงทุนนะคะก็คงต้องนำไปปรับใช้น่าจะได้สัก 2 รูปแบบใหญ่ๆอย่างที่เคยบอกไว้ 1 ก็คือนำ4 กลยุทธ์นี้ไปเลือกหุ้นเข้าพอร์ตของตัวเองก็ได้นะคะทั้งเรื่องของการเลือกโดยดูคุณภาพดูเรื่องการเติบโตนะคะดูเรื่องของ Free Cash Flow Yield นะคะแล้วก็ดูความจริงใจที่บริษัทมีกับผู้ถือหุ้นนะคะถ้าเราเลือกหุ้นที่ตอบโจทย์ 4 ข้อนี้ได้ จากรายละเอียดที่เฟิร์นชี้แจงไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็อาจจะสามารถลงทุนหุ้นรายตัวก็ได้เช่นกัน หรืออีกมิติหนึ่งถ้าเราจะลงทุนผ่านกองทุนรวมก็ลองศึกษา 5 บลจ.อย่างที่เคยบอกไว้ดูก็ได้นะคะ ว่าแต่ละบลจ.มีข้อเด่นข้อด้อยค่าธรรมเนียม หรือแม้แต่รูปแบบในการเข้าไปลงทุนผ่านกองทุนหลักแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรบ้างนะคะ ก็นำมาเป็นข้อมูลให้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนสำหรับใครที่อยากจะลงทุนหุ้นต่างประเทศค่ะ